ขอบคุณมากนะพีทถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยก็ บอกแล้วกันนะ
ขอบคุณมาก
ไอ้พีท มึงไปทำอะไรในห้องมัน
ทำไมวันนี้ถึงยอมรับงานล่ะ ไม่รักแฟนแล้วเหรอ
รักสิครับ รักมากด้วย ผมก็เลยยอมทำเนี่ยครับ ผมอยากมีเงินไปดูแลเขาให้ได้อะ อยากให้เขาภูมิใจในตัวผมอะ
เขาจะต้องภูมิใจในตัวเธอแน่นอน ขอบคุณมากนะพีทถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยก็ บอกแล้วกันนะ
ขอบคุณมาก
ไอ้พีท มึงไปทำอะไรในห้องมัน
ไม่มีอะไรก็ พี่สีก็ทำมือถือตกไว้ที่ซอกเตียง เขาก็เลยให้ฉันช่วยขยับเตียงให้
ใช่ น้องพีทเนี่ยแรงดีดี ขยับเตียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต จนขาเตียงแทบหัก แล้วแขนเนี่ย ก็ยาวยาว ล้วงเข้าไปในซอกลึกจนสุดลำแล้วก็ใช้นิ้ว ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ย พี่นี่ก็เสียวเสียว ลุ้นว่าจะถึงไหม จะถึงไหม แต่น้องเขาเก่งในที่สุดก็ถึง แล้วก็เอาออกมาจนได้อ่ะ
นี่แก
เฮ้ยทอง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 หยุดทองทอง
ปากดีแล้วนะ ปากดีนะนี่กูจะเอาเลือดปากมึงออก อีแกมึงออกหัวกูทำไมฮะ
ทอง ทองทองอย่า พี่สีอย่าเล่นแบบนี้สิครับแฟนผมเขาไม่ชอบไอ้ทอง
มือถือพี่ตกข้างเตียงบ่อยๆอ่ะ มาช่วยพี่เก็บอีกนะน้องพีท เอ้ย